ครับครับ โอ้ย เพิ่นเมือเอามีดแล้วบ่าวจรูญ ลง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 นะ สิคั่วกับเลยครับ คั่วปลาเลยครับบัดนี้ คั่วกับเลยครับ โอ้ย คั่ววังน้ำไหลละ บ่าวเพิ่นว่า อย่าไปปล่อยลงน้ำคือเก่าเด้จาน โอ้ คือไหลลงเดี๋ยวนี้นี่ โอ้ ลื่นแท้ นี่ครับตัวปลา ใส่อยู่วังนี่ น้ำ ครับตัวปลา นั่งคั่วนี่เลยครับ ผมเป็นคนนั่งดูครับ บ่าวจรูญเพิ่นสิคั่ว ถุงจะว่าเต็ม ออกจนบ่อยากได้ แบกขึ้นให้เบิ่งดู <laughs> โอ้ย หันข้างอีกจังหน่อยนะอาจารย์ บ่ได้ โอ้ย มุดใส่มือ อ๋อ นี่ละ นี่ละ สวยงามเลย โอเค 10 แล้วว่ะ
10 10 ครับ ได้ก็ 10
เอาหน้าแหล่หน้าดำแล้ว วาง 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 หนัก คุณน่ะ โอ้ย ซ้ำซอกกันนะ ซ้ำซอกกันนะ นี่ว่าเซียนทะเลแท้ ของแท้ ไปอยู่อินโดจักปี ไปลงทะเลน่ะ
10 ปี
อัน เขาว่าประยุทธ์จับกลับมา อันช่วงดังๆ อันลงทะเลดังๆ นะพ่อ
ใช่ ใช่ ใช่
เรือหยังเกาะที่เจ้าลงไปน่ะ
ฮะ
เรือหยัง
เรือประมง
เรือประมงหยังชื่อ
ชื่ออะไร
เอา
แซไหม
แซไหมดิ
เออ ใช่
ถึกจับออกข่าวหั่นล่ะวะ
ถูกจับออก
<laughs> นี่แหละครับ ออกข่าวกับทุกช่องบ่ล่ะวะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ คือคนดังตัวนี้มาอยู่นี่
3579
<laughs> โอ้ บอกใบ้หวยอีกเนาะ 3579 เพิ่นว่า โอ้ มาอยู่กับคนดังตัวนี้ <laughs> หาก็ฮู้ประวัติเพิ่น โอ้ พ่อใหญ่ประยุทธ์จับมาเลยมาเนาะ ผ่าน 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 ผ่าน
ไปนำเลยวะ
คืออัน คนลงเรืออยู่ดอก คั่วปลาแบบนี้
ไป เรียบร้อย
คั่ว ยิงพร้อม คั่วพร้อมครับ ข้างคลองเลย
อะไรแน่
เต็มหน้าจอเลย
เพื่อบ่ไปดอก
ยิงบ่เข้าอ่ะยิงหัวน่ะค่อยว่า
ไอ้ว่านี่แหละดอนเหรอผมยิงนี่แหละดอนเลย
ดีนะค่อยเล็งเลยว่าเลยคอไปจักหน่อยว่า
เพราะว่าช่วงนี้ที่ได้กินอยู่นี่อย่างนี้ ที่นี่ก็ได้กินไปว่าเป็นเลย
ยิงห่างก็ได้การอยู่ยิงเข้าห่างอยู่
ไอ้ยิงกลางตัวนี่อันตรายอยู่
บ่อยากผ่านไปดิยังแห้งอยู่พอยิงเข้ากลางโตนี่ นี่แหละวะห้อยเข้า ทะลุพี่เลยเนาะ
มานี่ เอามานี่ เอาแต่ เอาบาท เดี๋ยวเก็บอย่างนี้เนาะ
จบคว้าเธอเดียวแล้วเลยแหละจบเข้า เมื่อหันก็เมื่อล้างเอาน้ำ บ่ต้องล้างอีกเด้อบ้านนี้ เช้าล้างเด้อ เมื่อล้างเฮือนบ่เด้อ ปลามันมีไส้ดีคือปลาผู้ ไข่หรือไม่หยังอะนะ บ่แม่น นึกว่าปลาไข่บ่แม่นดอกเนาะโผมัน
ไข่มัน
ฮะ
โผมัน
ขี้โพบ่แม่นไข่ดอก
โผครับ
ตับไตไส้พุงมันนั่นล่ะ
อู้มัน
ฮะ
มัน
มันติ
ครับ
โอ้ยแต่บ่ายตัวมันก็ฮู้แล้วมันเนาะติดเสื้อข่อยยังอย่างนี้อยู่ พอตอนค่อยแบกนี่
เอาบ่พูด
เจ้าอยากเอาไปต้มก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
ใจมันล่ะเอาบ่
บ่แล้ว เสียดายเนาะโยนผู้คุยไก่ผู้โยนนี่มันผู้อยู่นี่เด้
เดี๋ยว ยังไม่ได้โยน
กองไว้ซะก่อน
สาวซะก่อน
โอ้ปลานี่สะอาดสะอาดดีครับผม งามเลย บ่เหมือนพวกอันปลา นิลเนาะ ปลานิลตัวโพดำ เอามาล้างบ้านหมดละ ใส่ถุงไปเลยเจ้า ก็เอาแต่หัวเด้อ ค่อยเอาซ้ำนะพ่อเด้อตอนนั้นล่ะที่เหลือจะเอาเลย
อ๋อเอาหัวไป ซับหัวให้แล้วเนี่ย ไปเย็นๆ ดึงออกให้นะ
ว่ามือก็ อ๋อ เพิ่นว่า บ่าวจะโดนเพิ่นว่าคนยิงต้องกินหัวเด้อ
ยิงกิน
ผ้าให้น้ำแน่ผมอยู่ห้องค่อย
ให้ก็ยังว่า
ผ้าบ่ได้ค่อย มีหม้องผ้ามีดก็ดี เนี่ยเฮ็ดครัว บ่คือบ้านเฮาเอาเนาะมาต่างประเทศต่าง
เมือง
นี่แหละ ครั้งแรกโอ้ได้กินเมื่อนั้นเช้าเอามานึ่งมาก็คักเลยนะหัวมัน
อืม
บ่หัวก็ค้ำเท่าขาละ ทำ เท่ากับขาบ่าวจรูญนะครับหัวคนละครึ่งเลยจาน เออเจ้าเอาครึ่งนึงค่อยเอาครึ่งนึงคนละครึ่งกินน้ำกัน
อืม
เอาครึ่งเดียวพอ
แข็งแล้วหัวฮะ
แข็งนะต้มหม้อน้อยค่อยเต็มเลยล่ะอยู่ห้อง ซับมือเจ้าของซะ
โอ้ อื้อหือ แข็งอีดี มันทันกระดิ่งเนาะมันบ่มีแรง
โอเคครับปันพูดกันเรียบร้อยแล้วครับพอแล้วค่อยเอาซ้ำนั่นละพอละสองต้นเท่านั้นละ หัวก็แบ่งกันกิน นะครับ เรียบร้อยมันบอก โอเค